สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับผมเนื้อหาสาระดีๆที่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือและแอปพลิเคชันครับสำหรับวันนี้ฮะเชื่อว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่หลายๆท่านคงจะน้อยคนแล้วละครับที่ไม่รู้จักเจ้า dji osmo pocket ตัวนี้ครับเจ้าตัวนี้ฮะเป็นกล้องถ่ายวิดีโอและกล้องถ่ายรูปที่ถือว่าเล็กมากๆเลยในณขณะนี้ครับผมอาจจะเล็กที่สุดหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจฮะแต่โดยปกติครับเจ้า dji osmo pocket ตัวนี้ครับสามารถทำให้เราถ่ายวิดีโอได้ในระดับ 4K ที่ 60 frame rate ได้สบายๆเลยครับด้วยขนาดเซ็นเซอร์2 1 ต่อเศษ2ส่วน3นิ้วครับที่ให้รูปภาพที่คมชัดได้ดีมากๆครับในราคา 13,500 บาทครับผมด้วยว่าเจ้า dji osmo pocket ตัวนี้นะครับเขามีระบบกันสั่นฮะคุณผู้ชมเห็นมือผมไหมเนี่ย มาปะเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมไม่ว่าผมจะก้มจะเงยนะฮะจะบิดซ้ายบิดขวานะครับคุณผู้ชมยังสังเกตเห็นว่าเจ้าแนวขนานของกล้องตัวนี้ครับยังอยู่ที่เดิมฮะนั่นหมายความว่าเวลาที่ผมไปถ่ายวิดีโอต่างๆผมใช้เจ้าตัวนี้ถ่ายในช่อง Teddy on Tour ก็สามารถได้วิดีโอที่มีคุณภาพดีมากๆครับผมแต่เนื่องจากว่าการใช้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือการต่อเชื่อมเข้ากับโทรศัพท์มือถือฮะต่อเชื่อมต่อสินะโดยการใช้เจ้าอะแดปเตอร์ตัวนี้ที่สามารถต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือ iPhone แล้วก็ต่อเข้าโทรศัพท์มือถือระบบ Android ที่เป็นระบบ Type C ได้นะครับ Type C คุณผู้ชมดูง่ายๆนะครับมันก็จะเป็นวงรีแบบนี้นั่นแหละครับผม ก็โดยการเอามาเสียบต่อนะครับผมเอาเจ้าตัวนี้มาเสียบต่อเข้ากับสายชาร์จช่องสายชาร์จรูชาร์จของมันตรงนี้นะครับผมเพียงแค่นี้ฮะแล้วก็กดเปิดเครื่องคราวนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะใช้งานเจ้า dji osmo pocket ตัวนี้อย่างเต็มรูปแบบร่วมกับโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมได้อย่างเต็มที่เลยนะครับผมนะฮะพอเสียบเข้าไปปั๊บมันก็จะทำงานครับทำให้เราสามารถที่จะใช้งานนะครับต่อเชื่อมเข้ากับโทรศัพท์มือถือแบบ full option ได้เลยครับแต่นี่ฮะยังไม่ใช่สาระสำคัญที่เราจะมาแนะนำคุณผู้ชมวันนี้นะครับเนื่องจากว่าตัวที่เราจะมารีวิวแนะนำให้คุณผู้ชมวันนี้ครับคืออุปกรณ์เสริมตัวนี้ที่ทำให้การเชื่อมต่อระหว่างเจ้า dji osmo pocket กับโทรศัพท์มือถือของเราไม่สั่นคลอนครับปกติมันจะสั่นๆๆหน่อยนะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเนี่ยมันจะสั่นๆๆหน่อยนะครับแล้วมันก็จะหลุดออกมาง่ายดายเพราะจุดที่มันเชื่อมโยงเข้ากันก็คือเจ้าตัวนี้เท่านั้นเองครับแต่ด้วยอุปกรณ์เสริมตัวนี้ที่ผมสั่งซื้อมาจาก eBay หรือ Lazada จำไม่ได้ละราคาเพียงแค่ประมาณ100 กว่าบาทเองนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะสามารถทำให้คุณผู้ชมที่จะใช้ทำให้คุณผู้ชมสามารถที่จะต่อเชื่อมได้อย่างแข็งแรงมากขึ้นครับโดยไม่ต้องกังวลว่าเจ้าตัว Osmo Pocket ตัวนี้จะร่วงหล่นพังเสียหายไปครับผมอันดับแรกเรามาดูกันก่อนเลยครับไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะมันสามารถยืดหดได้เนาะ สามารถยืดหดได้แล้วตัวหลังเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะคลายได้นะฮะคลายน็อตตรงนี้ครับผมแล้วก็เลื่อนขยับตามรูที่มันมีอยู่2รูตรงนี้ครับผมว่าจะใช้รูไหนขึ้นอยู่กับความยาวของโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมและก็เจ้าปุ่มเปิดปิดที่อยู่ข้างบนนี้ฮะปุ่มเปิดปิดปุ่มวอลลุ่มอ่ะไม่ให้มันไปกดทับกันการใช้งานก็แสนจะง่ายดายครับเพียงแค่เอาโทรศัพท์มือถือคุณผู้ชมนะฮะมาใส่กับเจ้าตรงนี้ครับผมใส่กับเจ้าตัวจับตัวบนนี้ไว้ก่อนจากนั้นครับผมเลื่อนออกมานะฮะเลื่อนออกมาให้มันมีช่องว่างตรงนี้นะครับให้มีช่องว่างจากนั้นใช้เจ้า dji osmo pocket ของคุณผู้ชมนะครับเสียบเข้าไปนะฮะเสียบเข้าไปตรงนี้ครับแล้วก็เล็งนะฮะให้มันตรงรูนะครับผมเดี๋ยวถ้ามันไม่ตรงรูมันจะปลัดนะฮะปลัดภาษาเมืองก็หมายความว่ามันจะฉลับอะไรพวกนี้ฮะมันจะเข้าไม่ เข้าว่ามันจะเข้าไม่ตรงภาษาไทยเนาะ <laughs> โอเคนะฮะคุณผู้ชมก็ดูนะครับพอมันเข้าไปเป็นแบบนี้เนาะ มันเข้าไปเป็นแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมสังเกตว่ามันตรงรูตรงนี้นะครับผมเราก็เพียงแค่ดันตรงนี้ฮะเสียบเข้าไปแค่นี้ให้มันตรงรูแบบนี้ฮะแค่นี้เองครับคุณผู้ชมฮะจากนั้นฮะคุณผู้ชมก็จะพบว่านะครับผมไอ้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ฮะไม่จำเป็นต้องไปซื้อของแพง700 500 600นะครับ100 กว่าบาทก็เอาอยู่ครับผมสามารถที่ไขให้แน่นได้ครับแล้วก็ดึงเข้าดึงออกปรับขนาดได้ตามต้องการใช้ได้จนถึงโทรศัพท์มือถือนู่นนะฮะเดี๋ยวนะตรงนี้ไอ้ต้นตัวนี้มัน5 นิ้วใช่ไหมฮะเข้าใจว่า7 นิ้วก็น่าจะเอาอยู่นะครับผมนี่ฮะพอใส่เข้าไปแบบนี้เรียบร้อยครับเราก็แค่เปิดเครื่องครับเปิดเครื่องมาร์คเข้ามาแบบนี้ฮะ เปิดเครื่องเข้ามาแบบนี้ครับผมแล้วเปิดโทรศัพท์มือถือของเราครับ เปิดโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวสแกนลายนิ้วมือนิดนึง โอเคเพียงแค่นี้นะฮะคุณผู้ชมก็จะพบว่านะครับการใช้งานเอามือไปโดนปุ่มนี้อีกฮะโอเคฮะขออภัยนะครับผมมือไปโดนปุ่ม เอาเปิดใหม่แล้วกันหาไม่เจอหาแอปไม่เจอฮะมาร์คนะฮะ เปิดเข้าไปปั๊บเปิดเครื่องครับผมมันก็จะป๊อกป๊อกป๊อกแป๊กมันนิดนึงนะครับผมพอเปิดเข้ามาปุ๊บเจ้าเครื่องนี้ก็จะทำการเจ้า dji osmo pocket นี่ก็จะทำการเชื่อมโยงกับมือถือ Samsung ผมตรงนี้เรียบร้อยแล้วฮะเห็นไหมครับคุณผู้ชมฮะเพียงแค่นี้ฮะเราก็สามารถที่จะใช้งานไอ้เจ้าตัวนี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับคุณผู้ชมลองดูนะเวลาผมขยับไปไหนนะฮะผมเดี๋ยวผมขยับไปตรงไหนนะครับเจ้า dji osmo pocket มันก็จะนิ่งอยู่แบบนี้ครับมันทำให้เราสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันหลายๆตัวได้เช่นฟังก์ชันการติดตามใบหน้าตรงนี้ฮะมาประมาณนะฮะไม่ว่าผมจะหันไปทางไหนนะครับคุณผู้ชมฮะสังเกตนะครับกล้องมันจะหมุนตามผมไปเรื่อยๆนะฮะมันจะจับใบหน้าครับเพราะมันเลือกแล้วว่าใบหน้านี่ดีที่สุดในบ้านนี้ครับ <laughs> โอเคก็เพียงเท่านี้ฮะคุณผู้ชมฮะงานตรงนี้ก็สามารถที่จะเอามาใช้แล้วก็จับแบบเฮ้ยไปไหนมาไหนถือแบบนี้เดินได้เลยโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเจ้า dji osmo pocket จะร่วงหล่นกระเด็นแตกหักเสียหายนะครับก็จับปกตินี่คือท่าจับประจำของผมนะจับแบบนี้เลยเวลาผมไปไหนมาไหนผมจะจับแบบนี้แล้วก็ยกขึ้นมาปั๊บถ่ายแบบนี้เลยฮะเพียงแค่นี้ฮะ100 กว่าบาทครับคุณผู้ชมสามารถที่จะหาซื้อได้นะฮะไม่ต้องสั่งที่ผมนะฮะ Lazada Shopee eBay มีขายหมดแน่นอนฮะส่งตรงถึงบ้านครับผมและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราฮะพบกับสาระดีๆกับเท็ดดี้ได้ทุกวันอ้อลืมบอกไปว่าตรงท้ายมันนะฮะตรงตูดมันนะครับสามารถที่ต่อขาตั้งได้ เตรียมไว้แล้วแล้วก็ลืมซะอย่างนั้นนะครับผมคุณผู้ชมฮะไอ้เจ้าขาตั้งเล็กๆพวกนี้นะครับก็อาจจะเป็นได้ทั้งไม้เซลฟี่นะฮะให้คุณผู้ชมเดินถือไปถือมาแบบนี้หรือจะวางนะครับเป็นขาตั้ง3ขาวางไว้กับพื้นแบบนี้ก็ใช้งานได้อย่างง่ายดายมากๆเลยครับไปหาซื้อมาอัน100กว่าบาทเหมือนกันครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิด150หรือ175บาทนั่นแหละครับสามารถปรับมุมองศาได้นะไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้เราทำรีวิวไปบ้างหรือยังครับผมเพียงแค่นี้ฮะงบประมาณ300บาทคุณผู้ชมก็จะใช้เจ้า dji osmo pocket ร่วมกับโทรศัพท์มือถือได้อย่างง่ายดายและมีความสุขมากขึ้นครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายไร้สาระเนาะบางทีเนาะ